นี่คือเมืองเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในชนบทแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละ นี่คือไฮตากภูเรือโว้ย <laughs> ทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆขี่รถโรดทริปคนเดียวครั้งแรก ฝ่าพายุ ฝ่าฝน ช่ำๆเมื่อยอีหลี แล้วพาไปกางเต็นท์แคมปิ้งนอนเหงาๆคนเดียว รับหมอกยามเช้า ชมวิวงามๆพร้อมสายรุ้งที่ไฮตากภูเรือ และพาเที่ยวหลายสถานที่ในจังหวัดเลย ในโปรเจกต์การเดินทาง 77 จังหวัดกับจังหวัดที่ 9 จังหวัดเลย พร้อมแล้วไปลุยกันโลด
เดี๋ยวผมนะครับจะเล่าแผนการเดินทางคร่าวๆให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับ ก็คือผมเนี่ยจะขี่รถบนถนนสาย 211 นะครับ ถนนเส้นนี้คนก็จะเป็นถนนที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะเป็นถนนระหว่างหนองคายไปจังหวัดเลยเนาะ ซึ่งเราก็จะเห็นวิวสองฝั่งโขงนะครับ ก็จะเป็นวิวจากฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะ ซึ่งเป็นวิวภูเขาที่สวยมากๆเนาะ แล้วเราก็จะเห็นสายแม่น้ำโขงนะครับที่ยาวไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าถนนสาย 303 นะครับ ก็จะผ่าน3อำเภอเลยก็คืออำเภอปากชมจะเป็นอำเภอแรกนะครับ ที่เราจะเข้าไปในจังหวัดเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่อำเภอเชียงคานนะครับ เราก็จะไปแวะเที่ยวเชียงคานนะครับ สักพักหนึ่งเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปที่หมู่บ้านไทดำนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ถนนสาย 2195 นะครับ ก็จะเป็นอำเภอท่าลี่ไปที่อำเภอภูเรือนะครับ จากนั้นเราก็จะขึ้นไปนอนที่ไฮตากกันนะครับ เราก็จะไปนอนกลางเต็นท์นะครับ ก็จะเป็นการขี่รถโรดทริปครั้งแรกของผมนะครับที่ไปคนเดียวเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าวิวระหว่างทางนี่คือจัดหนักจัดเต็มมากนะครับ มีแต่วิวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วทุกคนเนาะก็ ลุยกันเลยครับทุกคน พรุ่งนี้
เช้าวันนี้ผมก็เริ่มเดินทางตั้งแต่ 8 โมงเช้า โดยจุดหมายจุดแรกของผมก็จะเป็นเชียงคาน ระยะทางจากบ้านผมเนี่ยไปที่เชียงคานก็ประมาณ 130-140 โล เดินทางบนถนนสาย 211 ผมบอกเลยว่าถนนเส้นนี้วิวสวยมากๆ เพราะเราจะเห็นวิวเขาสวยๆ แล้วก็ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว ก็ขับไปแวะไปพักรถไปเกือบ 4 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ เชียงคานก็จะเป็นที่เที่ยวแรกของเราในวันนี้นะครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอเชียงคานครับเนาะตอนนี้ผมก็มาหาอะไรกินนะครับที่เชียงคานนะครับ ก็
เป็นการประเดิมที่แรกนะครับในจังหวัดเลยนะครับเนาะในโปรเจกต์77 จังหวัดนะครับที่ผมกำลังบ้าๆที่กำลังจะทำอยู่นะครับ ก็เป็นจังหวัดที่ 9 นะครับ จังหวัดที่ 9 แล้วนะครับใกล้จะ 10 จังหวัดและเพื่อนๆลองเม้นดูนะครับว่าจังหวัดที่ 10 เนี่ยควรเป็นจังหวัดไหนนะครับในภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวกันเนาะ ซึ่งเชียงคานเนี่ยทุกคนเนาะก็จะเป็น สถานที่ที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับในจังหวัดเลยนะครับ ใครมาจังหวัดเลยยังไงก็ต้องมาที่นี่แหละนะครับ ไม่มาบ่ได้นะครับ มันเป็นสถานที่เขาเรียกว่าไงอะ signature เลยนะครับยังไง ก็ต้องมาให้ได้เนาะสำหรับคนที่มาเที่ยวจังหวัดเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะไปตั้งแคมป์นะครับ หรือว่าจะไปแคมปิ้งที่ ไฮตากนะครับ แต่ว่า คือตอนนี้คือก็ขี่มาจากจังหวัดหนองคายก็เราก็แวะเที่ยวมาเรื่อยๆเนาะเริ่มจากเชียงคานไปบ้านไทยคำไปสกายวอล์กอะไรอย่างเงี้ยคนเนาะเราก็จะแวะเที่ยวไปเรื่อยครับจนถึงไฮตากเนาะส่วนวันที่2เนี่ยเราก็มาเลือกดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปเที่ยวไหนเนาะแต่ว่าตอนนี้คือเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วนะครับใช่ไหมเที่ยงแล้วบอกว่า เบิ่งก่อนได้แป๊บนึง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เที่ยงพอดีปิ๊ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาหาข้าวกินกัน นะครับอุ้ยกำลังหิวเลยนะเนี่ยกำลังหิวเลยนะ นี่ทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศเชียงคานตอนเที่ยงๆเนาะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยใครที่มาเที่ยวเชียงคานครับก็ต้องมาเที่ยวนะครับ ประมาณสัก เย็นๆนะครับ ก็จะเป็นถนนคนเดินเนาะคนก็จะพลุ่งพล่านเยอะแยะนะครับ ผมเนี่ยมาบ่อยนะเชียงคานนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆเองเนาะเอาจริงอ่ะผมนึกถึงที่หนึ่งเลยนะก็คือวังเวียงนะครับ วังเวียงประเทศลาวเนาะก็คือให้อารมณ์แบบคล้ายๆกันเลยเนาะครับเนาะแต่ว่าที่นี่เนี่ยจะ เขาเรียกว่าไงผมรู้สึกว่ามาดูคลาสสิกกว่าเนาะบ้านเรือนเก่าๆนะครับ ดูวินเทจวินเทจเนาะ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเดินตรงเส้นริมโขงดีกว่านะครับเผื่อเราเจอร้านอาหารริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็คือ อีกที่หนึ่งในเชียงคานที่น่ามาเที่ยวก็คือถนนตรงเส้นริมโขงนี่แหละนะครับนี่ คือฝั่งตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ แล้วก็จะมีแม่น้ำโขงนะครับ ไหลผ่านนะครับ ระหว่าง2ดินแดนนะครับ ดินแดนไทยลาว นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าถนนคนเดินเนาะก็ จะเป็นเส้นยาวๆเลาะริมฝั่งโขงไปเนาะครับเนาะซึ่งตอนเย็นเนี่ยจะสวยคักๆสวยมากๆเลยแหละนะครับ ส่วนงบวันนี้นะครับก็ผมจะตั้งเอาไว้จังหวัดละ 1,000 บาทเนาะผมรู้สึกว่าที่ผมได้ลองทำคอนเทนต์มาสักพักนึงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า จังหวัดละพันเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ ลงตัวสุดๆแล้วนะครับ อย่างที่ผมไปที่กาญจนบุรีมา ผมก็ตั้งงบไว้ 1,000 เนาะ2วัน1คืนก็พอดีเลยนะครับ นี่คนผมเจอร้านเด็ดแล้วนะครับ อู้ราคาไม่แพงด้วยนะ50-60 บาท ขายอะไรบ้างเนี่ยครับ
ขาย
มีข้าวเปียกเส้นมีโจ๊กแล้วก็มีไข่กระทะค่ะ
ข้าวเปียกนี่ถ้วยอะไรครับ
คือก๋วยจั๊บญวนนะคะ
ก๋วยจั๊บญวนอ๋อถ้วยอะไรครับ
มี50 60แล้วก็70 80แล้วแต่ลูกค้าจะเอา
เอาถ้วยนี้นะครับ50
เอาไว้50นะ
โอเคครับ มาคนมาเรามากินข้าวเปียกเส้นกันนะครับทุกคน ผมได้ร้านที่อยู่ วิวริมฝั่งโขงพอดีเลยนะครับ ดูนั่นดิทุกคนแม่น้ำโขงนะครับ แต่ว่าน้ำโขงเนี่ยสีก็จะโอวัลตินนิดนึงนะครับก็พอดีว่าน้ำช่วงนี้น้ำช่วงหน้าฝนเนาะน้ำไหลนะครับก็จะ สีน้ำตาลหน่อยนะครับ นี่ทุกคนฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวนะครับ เบิ้งดี โคตรงามนะครับเป็นภูเขาเป็นสันภูเขานะครับ ทุกคนโชคดีที่วันนี้อากาศมันไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามันเป็น ช่วงที่หน้าฝนเนาะเมฆมันก็จะครึ้มๆนะครับ คือเที่ยวนี่ก็ต้องแบบลุยกับฝนนิดนึงนะครับไม่นิดแหละน่าจะเยอะเลยนะครับคือตอนผมขี่รถมาเนี่ยฝนก็ตกนะแต่โชคดีที่แบบตกไม่หนักมากนะครับมาตกพอรินนะพอได้แบบเสื้อกันฝนผมได้ใช้งานเนาะ <laughs> นี่ก๋วยจับยวนนะ มานี่นะครับ แล้วนี่คนวิว นี่ มื้อเที่ยงกับวิวสวยๆแบบนี้นะครับ หากินที่ไหนได้คน <laughs> มาทุกคนมื้อแรกในเชียงคานครับกับก๋วยจับยวนนะครับทุกคน นี่ สดน้ำแบบไม่ต้องปรุงนะครับ ว้าวอร่อยเนี่ยทุกคนอร่อยเลย เติมแค่พริกน่าจะพอนะ ไปครับทุกคน โคตรดี เต้นทุกคน ระยะทางเนี่ยระยะทางจากบ้านผมมาเนาะ จาก อำเภอเชียงใหม่เนี่ยมาที่ เชียงคานเนี่ยประมาณ 120 ถึง 130 โลได้นะครับก็คือขี่มาเนี่ย ไกลแต่ว่าวิวระหว่างทางเนี่ย คือมันแบบ โคตรสวยนะครับ ก็คือแบบสวยอีดีอะสวยจริงๆนะทุกคน
มีน้ำไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี50 บาท
โอเคทุกคนครับก็ได้เวลาไปกันต่อแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเอารถนะครับแล้วเราก็จะขี่ไปเที่ยวที่ไหนเราดู นี่เป็นรถผมที่ใช้ในการออกทริปนี้นะครับ ก็สิ่งที่ผมซื้อมาใส่เพิ่มก็จะมี ปริบนะครับ เรียกว่าปิ๊กใช่ไหมก็เอาไว้ใส่ของนะครับ ซึ่งมัน ใส่ได้ผมสำหรับผมก็เยอะนิดนึงนะเนี่ย เยอะอยู่นะครับ ก็ใส่พวกถุงนอนแล้วก็กระเป๋ากล้องนะครับ เนี่ยก็ใส่ได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราคนก็จะไปกันที่หมู่บ้านไทยคำกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวขี่ไปอีกประมาณสัก10กิโลได้ครับ10หรือ20กิโลนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมู่บ้านไทยคำครับ
หลังจากที่ผมเที่ยวในเชียงคานแวะกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปที่ที่2ของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านไทยดำว่ากันว่าเป็นชาวเวียดนามอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีเลยนะโดยระยะทางจากเชียงคานไปยังหมู่บ้านไทยดำนะครับก็ประมาณ17กิโลก็ขับประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยเนาะ
ทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ บ้านไทยดำนะครับ ก็ขี่รถจากเชียงคานมาประมาณ 17 กิโลนะครับ หรือประมาณสัก 20 นาทีนะครับ ก็ขี่มาถึงแล้วเนาะนี่ทุกคนอยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เราได้ดูกันบ้างนะครับ ไปดูกัน นี่ทุกคนครับ พิพิธภัณฑ์บ้านไทยดำชุมชนบ้านไทยดำนะครับ โอ้ รถอีแต๊ก ถ้ากรุงเทพนี่ทุกคนมีรถตุกๆเป็น signature เนาะที่เมืองเลยนี่ก็จะมีรถอีแต๊กนี่แหละครับเป็น signature นะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างในนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านไทยดำนะครับเนาะ ว้าว มีคนมาดูประวัตินะครับ นี่คือบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำก่อตั้งและเปิดทำการเมื่อ 19 มกราคมปี 2559 นะครับ เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยดำมีเพียงหนึ่งเดียวในภาคอีสาน เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 17.00 นะครับ นี่คนเรามาดู ด้านในพิพิธภัณฑ์กันนะครับ ก็จะเป็น บ้านสไตล์ไทยดำนะครับ นี่ คือแบบว่าให้ความแบบคลาสสิกมากๆนะครับ และดูวิวครับทุกคน นี่ทุกคน เป็นแบบวิวทุ่งนานะครับ มีไร่ข้าวโพดแล้วก็มีภูเขานะครับสวยๆนะครับ เอาจริงนะ ผมก็อิจฉาคนแถวนี้เนาะที่แบบว่ามี บ้านแล้วก็มีวิวสวยๆแบบนี้นะครับ ก็คือพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยทุกคน คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราก็จะนึกถึงแต่ ภาพภูเขาภาพวิวทะเลอะไรเงี้ยคนเนาะพอเราอายุขึ้นเนี่ยคนเนาะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเนาะ นี่คนอันนี้ก็จะเป็นนะครับอุปกรณ์การเกษตรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้จับปลานะครับ แล้วก็จะมีพวกเนี่ยพวกเลื่อยไม้นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโซนของฝากที่ระลึกนะครับ ก็น่าถอดรองเท้าโอเคถอด คือผมถามคนในพื้นที่เนาะเขาว่าต้องยังไงก็ต้องขึ้นมาดูนะครับอ๋อ อันนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์จับปลาเนาะสมัยแต่ก่อนนะครับ นี่คนนี่ก็เป็น ของทำมาหากินนะครับในสมัยก่อนเนาะของชาวไทยดำนะครับ ก็จะเป็น หน้าไม้นะครับเนี่ยหน้าไม้เอาไว้ยิงนกยิงปลานะครับ ประวัติทุกคนถ้าที่ผมได้อ่านมาแล้วก็ลองถาม แม่ๆเขาดูนะครับเขาก็บอกว่า ก็คือเป็นคนเวียดนามนะครับเป็นคนเวียดนามในอดีตเนี่ยที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ ช่วงสมัยกรุงธนบุรีนะครับอุ้ยก็นานนะหลายร้อยปีเลยนะครับเนาะก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับเนาะ เพราะงั้นใครที่ชอบอะไรแนวนี้เนาะก็มาเที่ยวกันได้นะครับทุกคนครับที่บ้านไทดำ
ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางไปที่ไฮตากภูเรือแล้วเนาะที่จริงแล้วเนี่ยผมเนี่ยอยากจะไปสกายวอล์กเชียงคานนะครับแต่ว่าพอผมได้คำนวณเวลาแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไปกางเต็นท์ที่ไฮตากไม่ทันนะครับผมเลยเปลี่ยนแผนจะไปที่ไฮตากเลยเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะค่ำก่อนนะครับเพราะเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยเป็นเส้นทางที่เราจะต้องขี่เข้าป่าขึ้นเขาซึ่งผมเนี่ยไม่อยากไปตอนดึกๆก็ผมกลัวแหละ แล้วระหว่างทางเนี่ยผมเนี่ยเจอวิวสวยๆเนี่ยเยอะเลย
ทุกคนระหว่างทางที่ผมจะไปไฮตากแล้วคนว่าผมจะไปนอนแคมปิ้งนะครับผมได้มาเจอวิวดึงเว้ยที่แบบโคตรดีทุกคนเนี่ยทุกคนดู ว้าว โคตรสวยทุกคน ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมาเจอที่นี่นะครับ ว้าว คือตรงนู้นทุกคนครับจะมี คอกวัวนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนเห็นไหม
แล้วยังไม่หมดแค่นี้นะผมยังไปเจออีกที่หนึ่งเว้ยพอขี่ไปสักพักเนี่ยผมก็เจอหมู่บ้านกลางหุบเขาบอกเลยโคตรสวยผมอยากให้เพื่อนเนี่ยได้เห็นมากไปดูกัน
ทุกคนระหว่างทางนะครับผมก็มาเจอหมู่บ้านนึงนะครับที่อยู่ใจกลางหุบเขาอีกที่หนึ่งนะครับที่ ดูแล้ว มีเสน่ห์มากๆนะครับและสวยงามมากๆครับ นี่ทุกคนดูเป็นไง สวยไหม นี่ก็คือเวลาประมาณ 4 โมงนะครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มที่จะเฉียงๆแล้วเราก็เริ่มจะเห็น detail ของภูเขาแล้วนะเนี่ยทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเรียงกันเป็นชั้นๆเนาะ ตอนนี้คือเราขี่มาเส้นภูเรือนะทุกคนเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราเส้นนี้ก็จะไปถึงไฮตากครับ อีกประมาณสัก 7-8 โลนะครับก็จะถึงแล้วเนาะแต่ว่าระหว่างทางทุกคนผมมาเจอสิ่งที่สวยงาม สิ่งนี้ที่อยู่ตรงหน้านะครับ ว้าว อย่างที่เขาว่านะครับทุกคนเนาะการขี่รถโรดทริปเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นอะไรหลายอย่างนะครับ ที่เรายังไม่เคยเห็นนะ คือผมต้องไปถึงไฮตากให้ทันก่อน ประมาณสัก4 โมงครึ่งนะครับ หรือไม่ถึงหรือไม่เกิน5 โมงนะเพราะว่า ผมเนี่ยยังไม่ได้ที่จะจองเรื่องของ ลานกลางเต็นท์หรือว่าอะไรเลยนะ คือยังไม่รู้เลยว่า <laughs> ไปถึงนู้นแล้วต้องทำไงต่อทุกคน ก็คือ
ที่จริงแล้วเนี่ยผมอยากจะเดินลงไปเล่นในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าผมเห็นท้องฟ้าแล้วเนี่ยฝนน่าจะตกแน่นอน ผมเลยตัดสินใจขี่ออกมาเลย
เรียบร้อยทุกคนฝนตกแดดออกนะครับ <laughs> ฝนตกทุกคน
ก็ฝนเนี่ยก็จะตกยาวเลยนะทุกคนจนเกือบถึงไฮตากเลยเนาะแต่ว่าในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับไฮตากอ่ะเดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กัน
ก็ น่าจะหาเอาแถวนี้มั้ง ผมก็ไม่รู้ไงทุกคนฝนมันเพิ่งตกด้วยนะ นี่ทุกคนบริการลานกลางเต็นท์นะเราลองเข้าไปถามดูนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ติดต่อกับที่พักแล้วครับ มองดูเลยนะครับ ก็ค่าเช่าลานกางเต็นท์150 บาทนะทุกคนก็เป็นราคาที่ผมดูเอาไว้แล้วแหละนะครับ ว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอเจ้าของที่พักมานะครับเนาะว่าจะยังไงเนาะว่าสามารถกางตรงไหนได้นะครับ แต่ว่าลานกางเต็นท์นี่ถือว่าแบบสวยมากๆเลยนะ นี่เพื่อนๆดูทุกคน ผมถือว่าวิวนี่ถือว่าแบบสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเหมือนจะมีคนมากางนอนหลังหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบกางเต็นท์ทุกคนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ว้าว เป็นอะไรที่สนุกโคตรๆเลยนะ <laughs> มาแข่งกับฝนเนี่ย สวัสดีครับ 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 ข้างล่างนี่ผมกางได้หมดเลยใช่ไหมครับ ข้างล่าง
ได้ได้ น้องเอาใกล้ห้องน้ำอ่ะตรงหินนั่น
ตรงไหนครับ
<laughs> ก้อนหินปะ วิวสวยนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
เดินใกล้ห้องน้ำไง
ครับ ก้อนหินตรงนู้นใช่ไหมครับ
น่ะลานนั่นแหละ
ตรงนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
โอเค ขี่รถเครื่องลงไปได้นะ แล้วก็เดินขึ้นมาจากข้างล่าง
ได้ใช่ไหมครับ ขี่ลงตรงไหนครับ
เนี่ยน้องไปลงทางนู้นดีกว่าทางมันเละลงทางปูนน่ะแล้วก็ลงไปเดี๋ยวพี่ขี่นำไป
โอเคครับโอเคครับ ทุกคนเดี๋ยวเรานะครับจะลงไปที่ลานกลางเต็นท์นะครับ พี่บอกว่าขี่รถลงไปได้เนาะก็ผมก็เลยคิดว่า งั้นก็ดีเลยนะครับ ทางค่อนข้างชันนะครับทุกคน โหขี้ดินเยอะ ก็คือลานค่อนข้างสวยนะฮะ อันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือลูกค้าก็ มากางกันใช่ไหมหรือว่า
ไม่ใช่เต็นท์ของพี่
อ๋อ
ลูกค้ามีแต่บ้านวันนี้
ก็คือผมมากางคนเดียวเลยวันนี้
ใช่ เอาฝนตกกันน้อง
ครับ
เห็นเต็นท์กันฝนได้ไหมเนี่ย
นี่กันได้ครับ
กันได้ก็โอเค
นี่คนนี้เป็นห้องน้ำนะครับ
ต่อไป รู้แล้วมีปลั๊กไฟไหม
ว้าว
ทำไมจากหนองคายไม่เจอฝนเหรอ
เจออยู่ครับระหว่างทาง
ไปตรงนี้เช้ามีหมอก
หมอกเยอะไหมครับตอนเช้า
มีแน่เช้านี้เพราะฝนมันตกไป
อ๋อ
แต่ภาวนาว่าจะให้ตอนเช้ามันตกอีก
<laughs>
ถ้ามันตกมันก็ล้างหมอกเหมือนไง
ครับ
EP ต่อไปนะครับเราก็จะมาใช้ชีวิตบนไฮตากภูเรือกัน แล้วก็จะกางเต็นท์นอน
เอาเก้าอี้มานั่ง
ซึ่งลานเนี้ยเราอยู่คนเดียวนะครับอ่ะฝากติดตามด้วยนะครับคนสำหรับ
เหมือนโต๊ะเลย กลาง
EP ต่อไปครับเนาะไม่เกิน 3-4 วันนี้แหละลงแน่นอนครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ